เดี๋ยวไปสอนเอิร์ธตีมวยก่อนเอิร์ธอย่าตีงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเป็นเปล่าเดี๋ยวดูก่อน มาดูลุงทำให้ดูนี่
เจ้าอัดคลิปอ่ะ
ไอ้พี่ดิ มาดูการตีมวยไม่ใช่ตีเตะเตะไม่ได้นะ มันต้องมีจังหวะนะ ฟังเทรนเนอร์นี่ มา ลองตีตีมวยดูดิ มา
อันไหนเจ้า
อ่ะตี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 ดูก่อนมวยตี ตั้งท่ามวยก่อนดูดิ
เจ้าอ่ะเจ้า
โอเค
อันนี้ออกกัน
น้องเอิร์ธของคุณ บอกพี่พี่ หนูอยากตีมวย
อ่าดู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 ตีมวยดูดูดูก่อนดูก่อนนะดู
อ่ะเจ้าว่า
เราจะดูอยู่ไกลๆก่อน
ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไม่เจ้าเป็นพี่ใหญ่ไง เจ้าอย่าแอค
นี่
เฮ้ยมันใช่เหรอท่านั้นน่ะ
อย่าอยู่ไม่ได้
ใครจะไปทำแบบนั้นเจ้าบ้าเปล่ามีแต่เจ้าเลย
เออ นี่ ยกกาสูงไงกาสูงไว้
อ่ะ
ไม่ได้ตีมวย
เฮ้ย นี่ไว้เออก่อนนะที่ก่อนเออ
ไม่ใช่นี่หว่า
เออ ที่ก่อนใช่ไหม
วางมวยกันแล้ว
ค่อย ค่อยเล่น boxing ไหนมาเล่นมวยไทยไหน
ไม่ใช่ มวยต้องแข็งแรงบอกทิ้งเหรอ
เออ
นี่ดูทุกท่ามวยเนี่ย
นั่นมันมวยไทยเลย
เตะฝั่งโน้นนะอย่าฝั่งนี้นะ
มายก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 นะ
ยกไปยกมาเมาหรือเปล่า
ยกก่อนยกก่อน ยกก่อนนะ
หัวสั่นหัวคลอน
ที่ขวาก่อนเนี่ย
มีสอนมวย
โอ้
โอ้
ถีบแค่นั้นเอง
แค่นี้หอบแล้วเหรอ
ถีบ ถีบแค่นั้นก็เหนื่อยแล้วนะ
โอ้ยที่ต้องบ้านเหนื่อยแล้ว
อาจารย์หนูจะ
โอ้โห
เราต้องลงแรงๆหน่อย
ครูมวยครูมวยนะฮะ
เออ
เหนื่อยแล้ว
ดู
เหมือนแมงม้า
โอ้ โห
เจ็บเจ็บ
เออ อ่าตีไปอ่ะตีดิ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
คิดถึงหน้าใครตอนเตะเนี่ย
เออ เอออ่าเห็นไหมลุงสอนเต้องมีท่ามวยท่าโยกต้องมีโยกก่อน ไม่ใช่เขาไปเทอร์สลาโดนหมัดเขานะ
เอาทำท่า
อย่าพลาดไปเตะต้นมะม่วง
เออ
ทำท่าแมงม้าก่อน
ทำท่าต้องโยกตาตาต้องจ้องที่ที่คู่สู้ไม่ใช่ว่าจ้องที่อื่นไม่ได้
ท่า
ขาขานี่ขายืนเห็นนั่นยืนนั่นยืนนั่นอย่างเงี้ยนี่นี่
เฮ้ยแล้วมาขาสั่นนะ
เดี๋ยวนี่ แล้วทีบก็ให้ได้นะไม่ใช่ทีบว่า เขาก้านคอเลยจบเลย
เอาอีกทีสิพี่เบา
น็อกเลย พอแล้วสองเหนื่อย บ้านเหนื่อยแล้ว
ยังไม่เห็น
เทรนเนอร์เขาที่พ่อเทรนเนอร์เออ
มันจะแปดได้ไง
เห็นเหนื่อยแล้ว
เออ เออโอ้
มันจะแปดได้ไงอ่ะ
เออไอไอกล้อง
เนาะ
อืม
น้องเอิร์ธลองสิ
อ้าว
เออ
ดูสิอาจารย์
ผมทำไม่เป็น
เออเห็นไหมฟังพี่เนี่ย
อาจารย์
เออ
ศิษย์จะล้มอาจารย์หรือยัง
โยกโยกโยกก่อนโยกโยกโยกก่อน
อาจารย์อีกแล้ว
พอแล้ว อ่าปันอ่ะตีปัน
ฮะ
ตี
บอลเหรอ
เออเอา
เฮ้ยให้บอลเลยเหรอ
เคยเคยตีก้าวไงตีตีดูดิ
เป็นยังไงเหรอ
เออ
เคย
นี่
เออ
เคยใช่ไหม
ไงแม่บ้านแต่ละคน้เลยซ้อมเตะหัว
โอ โอ้โห
ปิวเลยอ่ะ
เตะอย่างนี้เหรอ
อย่างว่าแล้วปอนก้าวมันก็พูดพูดเลยปอนพูดก็จบเนาะ
เหรอ
ทีมนึง นวมเกือบกลิ้งเลยเกือบ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ ถ้าทีบแรงนี่จุกนะจุกนะนี่ ไม่เปลกเลยก้าวไม่กล้าพูดเลย
อืม
พี่ไอ้อะพี่ไอ้
เออโอ้ยไอ้มีแล้วไอ้
อ่า
เออ
จำพี่ปุ้ยแล้ว
นะครับผม
ใจเย็น
โอ้นะครับผม
โอ้หมุนไม่หยุดเลย
การตีมวยเอ้ยต้องจำลุงไว้ต้องตาตาต้องเล็งให้ดีต้องดูดูที่
ใช่ถ้าคู่ต่อสู้เป็นถ้าคู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงให้มองต่ำไว้
คู่ต่อสู้เออ เนาะตามตามไว้หรือไม่ถ้าก้มก็มองตรงสูงก็ได้ถ้าก้มอ่ะเออ
ไม่ใช่หรอก
แล้วก็ ฐานตรงนี้ฐานนั่นนะฐานนะ ถีบถีบต้องเอาปลายเท้าถีบนะไม่ใช่เอา ปลายแล้วก็นี่ไงนี่นี่
ระวังอ่ะเราลอง
<laughs> เออ จุกจุกเสียดไง
เอาส้น ลงก่อนแล้วก็เอาไป
เห็นไหมน้องน้องปอนวิเนี่ย เออเพราะว่ามันจะ
เนี่ยนะ
จุกมันจะจุกถึงไส้ไง
เหรอ
เออเห็นไหมเนี่ย <laughs> เออ
ยังไงวะ
หนึ่งสองสาม
เออดิกดิกหัวหน่อย
โอ้ ย
นี่โอ้ยบอกไม่ฟังเลย นี่ดู นี่ที่นี่ นี่ นี่
อ่า
เออต้องไปจึกไงจึกไงเออ
มันจะเจ็บเหรอแบบนั้นอ่ะ
จุกดิ
เหรอ
มันจุกถึงนู่นน่ะถึงกระเพาะปัสสาวะนั่นเลยนะเออ
อ๋อจะไปตรง เตะขาแต่
เออ
ใช่ไหม
ใช่
จุกกระเพาะปัสสาวะ
พอแล้ว
ไม่ใช่บอก
ไม่ไม่สอนแล้วพอเหนื่อยสิ
เออไม่ใช่บอก
เอาแล้วถ้าเตะล่ะถ้าเตะล่ะพี่เบา
นะ เตะก็เอาเลย
เตะแบบไหนอ่ะ
เออ
ต้องเอาส่วนไหนเตะ
เอาก็เคยเคยเตะก้าวยังไงอ่ะ
เคย อาจแต่อาจจะเตะพี่เบา
เออแต่แล้วจริง
เอาตรงไหนเตะ
เออนะครับผม
เอา
อ่าก็สอนมวยนะครับผมการตีมวยต้องมีหลักการที่ถูกต้องนะไอ้ทีนะ มีตีก็ตี
อันนี้คำล่ำลือจากพี่เอกกี้
ท่ามวยต้องสวยนะครับการ์ดต้องสูงห้ามตกนะครับผมไอ้ที
ใช่พี่เอกกี้แกแบบว่า
เขาบอกมวยต้องมีครูนะ
พี่ปุ้ยเก่งมากเลยนะ
จะอ่ะ
ต้องลองนะ
มวยต้องมีครู
ใช่นี่ครูสอนจริงไง
หลอกลวงกันเลย
เออ
หลอกลวงที่ไหน อ้าวพี่บ่าว
เอ้ย
มันไม่แปดเนี่ย
แต่แล้วไปตีเองสิ
มามาเปิดประเด็นแล้วมาเลย
เออ เออ
ใครจะไปทำได้ล่ะ
เขาเอาเขาเนาะ
เออเขาเขาเขา
เขาเขา
เขาเรียกท่าอะไร
เคยเขาจะเขาจะใส่เปล่า
เขายัดไส้เคยกินแต่ไข่ยัดไส้
เออ นี่ใช่นะ นี่ใส่
เนี่ยเขาจะใส่
นี่ใช่เออ
โอ้
โค้งโค้งเอวนี่ก่อนนี่ นะ นะ นี่ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนี่นี่
กระเป๋าบอกว่าเอาฉันลงก่อน
เอ้ย นี่
กระเป๋าบอกเอาฉันออกก่อน
จะใส่เนี่ย จะใส่นี่
วางก่อนวางก่อน
จะใส่เป็นท่าที่แบบ
อันนี้
จุกถึงไหนอ่ะ
หนูเห็นเขาเตะตับตับนะ
นี่นะอ่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออหลับเลยนะ
เดาเลยเหรอ
เนี่ยโค้งเองไงนี่
เออ
นี่นี่ นี่เนี่ยจะใส่เนี่ย
เอามาให้ดูเอาให้ดู
เนี่ยเออใส่อ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วเขาเตะเข้าไปเลยอ่ะ
ไหนเตะเตะจ้อเตะยังล่ะก็เตะเข้าสิเออ
เออ ดู จึ๊ดเนี้ย
เนี่ย
ไม่ใช่แล้ว แล้วเตะนั่นล่ะ
พอแล้วไปยังไปยังพอแล้ว
ยัง
เขาใส่ก้านคอสับ
เตะอันนั้นนะ
โอ้ยการคอต้องระยะห่างจะจ่อต้องไม่ศอกก็เข่า
แล้วที่เขาเตะเอวเตะอะไรอ่ะ
เออ เตียวก็อยู่ระยะห่าง
ไม่ มันต้องทำให้ดู
เฮ้ยต้องจระเข้ฟาดหาง
ไหนๆก็สอนแล้วอ่ะไหนๆก็สอนแล้ว
ห่าง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นนวมเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โน้นฝั่งโน้น
เอานี่นี่ก็นวมเมื่อกี้นี่โอ้ โอ้ยนะครับว่า
ลองดูสิ
อ่าเออจะเทฟันหางดิ
ไอ้ทำอะไร
ฟันหางอ่า
ทำไม่เป็น
อ่า
แล้วเอาเตะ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  เตะแบบเดี๋ยว
เออ เออ
ให้คิดว่าตรงนี้เป็นพี่บ่าว
เออเฮ้ยไม่ใช่
อ่า
เออเออ
อ่า
ขาต้องนิ่งขาต้องแข็งเออ
เวลาเรา
ขาต้องอย่าโยกสิโอ้แต่ตีมวยไม่ได้
ลองลองหน่อยนะ
น็อกน็อกยกแรกยกแรกจบเลย เออยกแรกจบแล้ว
หนึ่งมัดหนึ่ง
อย่าไม่ขึ้นเวทีน็อกแล้ว <laughs> ไม่ดูเลยโอเคครับรอสวัสดีครับ